กลางน่ารักเลย
อืมครับ control น้ำได้ง่ายขึ้นครับ
ต้องค่อยๆใส่ใส่รวดเดียวไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ครับมันมีเวลาในการสกัดของมันอยู่ครับถ้าเราใส่ไวไปปุ๊บ อ่าน้ำร้อนก็ไม่สามารถจะกัดกับเจอกาแฟได้นานมันก็สกัดกาแฟออกมาได้ไม่เยอะพอแต่ถ้าเราช้าไป ไอตัวเนื้อกาแฟที่มันอยู่ปริมาณเนี้ยมันหมดไปแล้วแต่เรายังไปเอา อะไรบางอย่างในนั้นก็คือรสชาติพวกฝาดรสขมเงี้ยหลังจากเนื้อกาแฟหายไปแล้วมันจะเหลือรสฝาดถ้าเราใช้เวลานานเกินมันก็จะฝาดกับขมติดมาในกาแฟอย่างเงี้ยฮะ งั้นถ้าเวลาพอดีพอดิบพอดีอ่ะมันจะอร่อยพอดีครับ คือช้าไปก็ไม่ดีไวไปก็ไม่ดี น้ำร้อนเกินก็ไม่ดี